กวักมรกต กระถางนี้นะคะ ใครสนใจ ดูนะ เป็นต้นที่ใหญ่ หัวใหญ่ เง่าใหญ่ แล้วก็โขดใหญ่ เป็นต้นแม่พันธุ์เราเลยนะคะ ใครอยากได้เอาไปปลูกนะคะ วันนี้เราก็จะแบ่งขายให้นะ ต้นนี้ รับไปเลย โอ้โห นกบิน โฉบไปโฉบมา เราจะตัดใจขาย กระถางนี้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยทุกคน 1,999 บาทละกัน เลขสวยเลขดี เผื่อใครอยากจะเอาไปปลูก ด่างสวยๆแบบนี้หายากนะ ต้นเขาใหญ่ด้วยดู เขากำลังมียอดใหม่ด้วยนะคะ ใบนี้ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะคะทุกคน เขาด่างยังไม่จัดนะเนี่ย ก้านที่ด่างจัดๆเราตัดก้านขายค่ะทุกคน เราก็เลยเหลือก้านที่ ไม่ค่อยด่างเก็บไว้นะคะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ ตัดก้านด่างๆขาย สังเกตว่าต้นขึ้นมาใหม่เขาด่างมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะ 1,999 บาทรวมส่ง เดี๋ยวขอปลูกกวัก พระพุทธเจ้าหลวงก่อนนะคะ จะได้ทักหาเพื่อนที่รอ กวักพระพุทธเจ้าหลวง แบ่งให้นะ 1ต้นนะคะ และต้นนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะ เอาไปปลูกนะคะ ต้นนี้ใครสนใจนะ วันนี้เราแบ่งให้เลยค่ะ 999 บาทรวมส่งนะ วันนี้วันอาทิตย์ขายให้เลยสำหรับใครอยากได้ ส่วนต้นนี้นะ ดูเขาด่างอยู่นะคะทุกคน ด่างสวยอยู่นะ ใครรับต้นนี้นะคะ 650 บาทรวมส่ง เปลี่ยนใจเอา 500 แล้วกัน 599 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้อยู่กอเดียวกันนะคะทุกคน มาจากกอเดียวกัน กอเดียวกัน ส่วนต้นนี้นะคะ 850 บาทรวม